ขณะที่คนละโลกกันอีก โฆษกหญิงของกัมพูชากระทรวงกลาโหม อาพลโท ดอกไม้หรือมาลีโสเจียตา โฆษกกลาโหมกัมพูชาระบุ แถลงเช้าวันนี้ตอน 7 โมงอ้างว่าทหารไทย ได้ลุกรานเข้าไปดินแดนเขมรตลอดแนวชายแดน และไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเกี่ยวกับการหยุดยิงของรัฐบาล นี่ นางดอกไม้ พลโทหญิงมาลีโสเจียตาเธออ้างว่าทหารไทยลุกลามเข้าไปในดินแดนเขมรตลอดแนวชายแดน ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาลเกี่ยวกับการหยุดยิง นางมาลีเนี่ยบอกว่าทหารไทยยังคงยิงปืนใหญ่เข้าไปในดินแดนกัมพูชาอย่างต่อเนื่องในสมรภูมิชานกรอมภูเขาผี โดยอ้างว่าทหารไทย
เริ่มยิงปืนใหญ่ตั้งแต่เวลา 2:30 น.ใกล้รุ่งของวันที่ 27 กรกฎาคม จนถึงเวลาเกือบ 7 โมงของวันที่
คือวันนี้
27 และก็ยังไม่มีท่าทีจะสงบลง
พลโทหญิงมาลีหรือนางดอกไม้เนี่ยบอกว่า
ยังคงมีการต่อสู้อย่างต่อเนื่องในสมรภูมิปราสาทตาเมือนและจอบกอกีที่ทหารไทยเริ่มยิงเข้ามาในดินแดนกัมพูชาและยึดครอง
และเธอกล่าวหาว่าทหารไทยต้องการใช้ยุทธศาสตร์โจมตีเพื่อยึดที่นั่น ก่อนจะตกลงหยุดยิง หมายถึงเธอกล่าวหาว่าทหารไทย ต้องการ ยุทธศาสตร์โจมตีเพื่อจะยึดที่มั่นก่อนการตกลงหยุดยิง นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดท่านผู้ชม เริ่มเข้มข้นกันหน่อยแต่สถานการณ์ อาจดูจะมีข่าวดี จะยุติการสู้รบ และไปตามข้อเสนอของฝ่ายไทยก็คือหยุดยิงอย่างจริงจังและจริงใจ แล้วมาเจรจาทวิภาคี
ค่ะ
คนอื่นไม่เกี่ยว ขณะเดียวกัน ยังไม่ทันไร กัมพูชายิงเข้ามาที่เป้าหมายพลเรือนอีก และโฆษกหญิงกัมพูชาก็ปฏิเสธว่าฝ่ายไทยลุกราน